มากันที่การโปรโมทละครเวทีที่เรียกว่าประจำเลยทุกๆ ปีจะต้องได้ชมกันนะครับ และปีนี้เป็นหนึ่งครั้งสำหรับละครเวที เพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ล่าสุดนักแสดงนำเข้ามาโปรโมทกันด้วยล่ะครับ สี่นักแสดงนำจากละครเวทีเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical นะครับไม่ว่าจะเป็นโบ รอน af5 รวมไปถึง Brightness af9 นะครับเป็นตัวแทนเข้ามาโปรโมทละครเวที พร้อมกับเล่าถึงความยากของการแสดงครับ รวมถึงความพร้อมณตอนนี้ที่ใกล้ถึงวันแสดงเข้ามาเต็มทีแล้วล่ะครับ
คือสำหรับแฟนๆเพลงสุนทราภรณ์ครับแล้วก็ใครที่ชอบการเต้นลีลาศนะครับเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical ลำดับที่ 4 ของ JSL เนี่ยคือมีให้ครบท่านผู้ชมที่ได้ติดตามแน่นอน
ตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะมีการแข่งเต้นกัน
อืม
แล้วทั้งไบร์ททั้งพี่โบทั้งพี่รอนเนี่ยก็จะแบบว่าเต้นกันยับมากต่างฝ่ายต่างแข่งเต้นกันก็จะแบบ ทำการบ้านในการเต้นเยอะหน่อยครับผมเพราะว่าเรื่องนี้ก็ คือมันต่างจากเรื่องก่อนหน้านี้3เรื่องคือเรื่องนี้ลำดับที่4เนี่ยจะเน้นตรงการเต้นลีลาศ
กดดันไหมนะคะ คือเราคิดว่ามันแต่ละเรื่องที่ผ่านมามันจะมีความแตกต่างกันค่ะ ใช่เนื้อหาของเราก็จะแบบเป็นอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ อยากจะให้คนที่มาดูเนี่ยเหมือนรับรู้สิ่งใหม่ๆละกันเป็นเนื้อหาใหม่ค่ะ
อย่างแรกก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วกันนะครับผมเพราะว่า เราก็ตั้งใจคือละครเวทีเรื่องนี้ก็เป็นแนว comedy ด้วยมันมีครบรสเลยไม่ว่า comedy ดราม่าหรือว่าความรักหรือว่าอะไรนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้รับสิ่งเหล่านี้
ละครเวทีเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์ The Musical นะครับจะจัดแสดงรอบแรกในวันที่ 25 มกราคมนี้แล้ว และถึงแม้ว่า 2 รอบแรกจะเต็มทุกที่นั่งแล้วครับ แต่แฟนๆ ไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่ายังเหลืออีก 9 รอบการแสดงด้วยกันอ่ะยังไงก็รีบไปจับจองที่นั่งกันนะครับ ใครที่เป็นแฟนประจำของละครเวทีสุนทราภรณ์นะฮะรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ติดตามกันได้เลย